โล
ระบายให้สวยๆเลยนะลูก เก่งจัง
ดิง
นี่สีเขียว นี่สีน้ำเงินจ้ะ
คู ปะ
เอาปั๊มปั๊มนี่ปั๊ม เก่งเก่ง <laughs>
แดง สีแดง
สีน้ำเงิน
ล่าง
ยังไม่ล้าง เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวระบายให้ดีก่อนลูก ค่อยล้าง
ล้าง คือถอดล้าง
ยังไม่เสร็จเลย เสร็จแล้วเหรอ เอาสีข้างนี้มั่งเหรอ เสร็จแล้วเหรอเนี่ยยังไม่กระจายเลย ปั๊มปั๊ม
ล้าง
ปั๊ม เดี๋ยวล้างให้
ล้าง
เดี๋ยวป๊าล้ำให้ เสร็จแล้วเหรอ หนูว่าเสร็จแล้วเหรอ ระวัง ระวังลูก เสร็จแล้วเหรอ เนี่ยหนูว่าเสร็จแล้วเหรอ นี่ผลงานหนูเหรอ?